67 กิโลกรัมผ่าน โรดิโกเดสกลาสชั่งน้ำหนัก 67 กิโลกรัมผ่าน
ไม่ได้สักลูกกอดกัน ขยับตลอด ไม่ใช่โควิดถ้ากอดกัน
นะครับ แสนชัยนะครับพีเคแสนชัยมวยไทยยิม พูดถึง THAI FIGHT หน่อยแล้วก็เดี๋ยวน้องเพชรจีจ้านะครับ ที่มาที่ไปต่อยที่นี่ได้ยังไงครับ เชิญคุณแสนชัยก่อนครับ
ก็นะครับก็ด้วยนั่นแหละครับที่เรารู้ๆกันอยู่ว่ามันมีโควิดเข้ามานะครับ ก็เลยทำให้หายไปนะครับ ประมาณ 8 เดือนนะครับ ก็ไม่ได้เคลื่อนไปที่ไหนเลยนะครับ เพราะว่าทุกคนก็ต้องต่างกักตัวอยู่ที่บ้านนะครับ ก็ไฟต์นี้กลับมาก็การเตรียมตัวพวกผมก็ไม่มีปัญหาครับ จากที่เราซ้อมอยู่แล้ว ไฟต์นี้มันต้องซ้อมให้หนักกว่าเดิม เพราะว่าเราหยุดไปนานนะครับ ก็เลยตั้งใจเต็มที่นะครับ
ครับ
เพื่อจะโชว์มวยไทยให้กับแฟนมวยชาวไทยนะครับ และพี่น้องแฟนคลับ THAI FIGHT นะครับให้ได้รับชมกันครับผม
คุณแสนชัยครับไม่ได้ต่อยนานเนี่ย ร่างกายเป็นยังไงบ้าง
ก็มันก็เราก็แต่เราอยู่บ้านเราก็ออกกำลังกายอยู่ที่บ้านนะครับ ก็ออกกำลังกายอยู่อ่าเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่สำหรับผมส่วนตัวไม่มีผลครับผม
ครับอ่ะน้องเพชรจีจ้าครับเล่าถึงที่มาที่ไปหน่อยมาต่อยที่ THAI FIGHT ยังไงครับ
ค่ะ หนูก็ห่างหายจากมวยไทยไปก็เกือบสามปีแล้วค่ะ เพราะว่าไปเก็บตัวซ้อมมวยสากลสมัครเล่นทีมชาติอยู่ค่ะก็
ครับ
ช่วงนี้ก็ยังไม่มีรายการไปแข่ง ก็กลับกลับมาชกมวยไทยค่ะ
ครับ ครับ แล้วมามารายการ THAI FIGHT เพราะการเชื้อเชิญเลยแนะนำจากใครครับ
ค่ะ ก็มีท่านสมชายบุญสวัสดิ์ค่ะ
ครับ
ให้สนับสนุนให้หนูมาชก THAI FIGHT ค่ะ
อืมแล้วคิดว่าจะฝากผลงาน THAI FIGHT นัดแรกนี่มั่นใจแค่ไหนครับพรุ่งนี้
ค่ะ ก็ผลงาน THAI FIGHT ที่หนูจะขึ้นชกในวันพรุ่งนี้ค่ะ หนูก็ทำเต็มที่ค่ะ ก็มั่นใจค่ะ แต่ว่าไม่ประมาทอยู่แล้วค่ะพรุ่งนี้
ครับอ่ะคุณแสนใจเชิญแฟนมวยนิดนึงครับ ให้มาติดตามไทยไฟท์
ครับผมก็นะครับอยากเชิญชวนแฟนมวยชาวไทยทั่วประเทศนะครับฝากอ่ามาร่วมเชียร์กันด้วยนะครับมาร่วมสนุกกันที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับ
ช่อง 8
MCC Hall นะครับหรือถ้าใครมาไม่ได้นะครับ ก็อ่าดูช่อง 8 นะครับ กดเลข 27 นะครับ แล้วแล้วเราเจอกันพรุ่งนี้ครับเวลา6โมงเย็นครับ
ครับโชคดีทั้งสองท่านขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ